ดามานา ตามาหาบิดา มาหายา ตาปะบิดาบิดามี ยาดี บิดาพาตา มา หา ยาดีดี ตามี วีจาดี
วีจาเป็นอะไรล่ะ วาจา
วาจา
อ่านหนังสือออกแหละ
มาซิมาหายา มาหาตา เด็กชายวีระ กะ อืม เด็กชาย ชาลี มี กิริยาดี มา หาตา
อืม
นานามี ซอ อาซา ซาเอซา
อืม
นออานาในหน้าย่า ว่า ช้า
อืม
นาโทนะ นา ฟ้าม้าขี้ ขี้ อ่านไปแล้วชีเอกชี่
อืม
ขี้ชี่ ทออีทีทีที่ ขี้ ชี่ที่นี่
อืม เสียงมันเท่ากัน อีกตัว
พี่
อ่า คราวนี้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งพอเป็นไม้โท
ทอช้าง ทีโทชี
อืม
นี่โทนี้
เอานะยังมีการแสดงอีกหลากหลาย
นี่โทนี้
รูปแบบการแสดงที่ทีมงานศิลป์มาฝากพี่ฝากน้องทางด้านความมวล
ทอช้างชออือชื่อ ชื่อเอกชื่อทออือซื้อซื้อเอกซื่อ
นี่
ซออือซื้อ
ขอบคุณที่ผู้ให้การสนับสนุนอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าจะเป็นทางด้านปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุก
ซื้อโรซื้อ รออือ รือรูรู้
แล้วก็
หรือ
เครื่องดื่มคิวอินซีปลากระป๋องตราโรซ่า
หรือ คู่
อืม
คอฟฟี่ดิมมี่
ผู้เอกผู้ ยออูยูยูเอกลู รูเอกลู
ผู้ยู่
กี่ปี
อันนี้รู้ ไม่ใช่ไม้เอก ไม้โท รูโท
รู
รู้้ ปี
หน้า
นีโท
นี้
ปีนี้
ปีนี้
ทีเอก
ที่ที่นี่
นี่อ่า ที่นี่
น่าดู ปู่ย่า
ตามันใกล้ไปไหม ยกหัวขึ้น เนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยสายตาสั้น อ่ะ ปู่ย่า
จ๋า นี้จ๋า
นาโท
น้าน้าจ๋า พี่มาซื้อผ้าสีฟ้า ย่า จะขี่ม้า โอ้จำไม่ได้แล้วนะ ฟ้า ดี ผู้
ผาเอก
ผ้า
ผาเอก
ผ้า
ผ่า
ผ่า
ฟ้าผ่า <coughs>
ฟ้าผ่า หน้ารู้ คู่ขี้ สี่คู่ สี่คู่มีแปด
อืม
เพราะว่าสี่บวกสี่มันก็มีแปด มอโอโมโมเอกโม ลอยลีกลี เออ ที่ท่า น่าซื้อ ซื่อดี สออาสา
สอ
สออาสา ลออี ลิเอลิซาลิ
สาลี
ซา ล
ี่
ชี้มือยะย่าจะมา ป้ามา
ป้าชี้
มือ พี่ ขี่ม้า ผ้าสีฟ้า รู้วิชา ว่าดีดี พี่ ป้า น้า อา ม้า มี สี่ขา มา ปู่มาซื้อม้า ย่ามาซื้อ ย่ามาซื้อมู่ลี่
อืม
ป่า ป่านี้
นี
ป่านี้
นีโท
นี้
ป่านี้
มี ชะนีชะนี หนี
นี้
นี้น่าดู อืม
โอ้ไป